Oh, Gadget!
ก็สวัสดีคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในการ T.G.N TV นะครับโอเคครับ ก็สำหรับ อันนี้ก็ได้เวลา แจกรหัสแล้วนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้แจกแบบนั้นนะ คือมีน้องหลายคนมากนะครับ ที่บอกว่าให้ผมสุ่มเอานะครับก็ได้นะครับ ผมก็ สุ่มนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมสุ่มไปแล้วนะครับ คือคนที่ได้เป็นน้อง น้อง channel อะไรสักอย่างเนี่ยครับผมจำไม่ได้แล้วนะครับก็น้องเขาสุ่มได้นะครับ รหัสนี้นะครับ เดี๋ยว ผมจะให้ดูหน้าไลน์ของน้องเขานะครับก็เดี๋ยวให้น้องเขามาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ว่าน้องเขาได้นะครับว่าถ้าเกิดไม่เชื่อนะไปถามตัวน้องเขาได้นะครับ เดี๋ยว ผมให้ ID ไลน์น้องใต้คลิปไว้ด้วยนะครับไปเผื่อไปคุยว่าจริงเปล่านะครับ ว่าไม่ได้โกหกนะครับ ก็ผมคงไม่ให้เห็นรหัสนะครับ เพราะมันเป็นของน้องมาแล้วนะครับ ผมสุ่มได้นะครับ VP นี้ VP4 นะครับ Dark นะครับมี Gatling มี Evil นะครับ ก็ สำหรับคนที่แบบรอแจกรหัสนะครับผมยังมีอีกรหัสหนึ่งนะครับ เป็นรหัส เดทอีกรหัสหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมทำคลิปแจกนะครับ เมื่อ ครบ 1,000 เอ้ย1,400 sub นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปนะครับก็ สำหรับวันนี้นะครับ หรือคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ คนที่โชคดีก็ เดี๋ยว ก็จะให้ดูครับน้องคนไหนนะครับ โอเคครับรอแป๊บนึงนะครับ นี่ครับน้องคนนี้นะครับ นี่ ครับน้องคนนี้ เดี๋ยวใจเย็น ผมจะให้ดูหน้าปกเขาแล้ว แต่จะยังไม่เห็นให้ แต่จะยังไม่ให้เห็นตอนนี้คุยกันนะมันเป็นความลับของน้องเขานะความลับส่วนบุคคลนะครับ ผมจะไม่ยอมให้เห็นนะครับ เดี๋ยว หายากเกินอันนั้นน้องเขาชื่ออะไรนะ เนี่ยครับเจอแล้ว เนี่ยนะครับน้องเขามีถึงกับ3ลายเลยนะครับ ก็นี่นะครับ เป็นของน้องเขานะครับ ก็ ใครไม่เชื่อเดี๋ยวไปคุยกับน้องเขาได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ เจอกันคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ